อิซึรินะ ชิไฮนินของ CGM48 ได้เลือกเพลงรองเพลงที่ 3 ของซิงเกิลที่ 4 ของพวกเธอ เป็นเพลงยูนิตที่ร้องสองคน หรือ duet song นั่นก็คือเพลง Tomodachi จาก NMB48
なら歩いてゆける。そうどんなに長い道のり。
โดยเหตุผลที่ว่าอยากให้วงนั้นมีเพลงช้าๆที่ฟังแล้วอบอุ่นและรู้สึกดี และได้ให้ member แสดงศักยภาพในการร้องเพลงของตัวเอง โดยเพลงนี้ได้ถูกร้องโดยยูนิต Fortune Fortune และ Angel CGM48 ซึ่งเพลง Tomodachi นั้นเป็นเพลงรองจากซิงเกิลที่ 10 และชิกุไนของ NMB48 ที่ได้ปล่อยวางจำหน่ายในปี 2014 และเพลง Tomodachi นี้ในปี 2015 ที่อีเวนต์ Request Hour นั้น เพลงนี้ยังได้มาถึงอันดับที่ 2 อีกด้วย โดย Original Member ของเพลงนี้นั้นก็คือ ยามาโมโตะไซกะและยามาดะนานะ ทั้งสองคนนั้นคือ member รุ่นที่ 1 ของ NMB48 ทั้งคู่ถือเป็น member อาวุโสของวง ถ้าเรียงตามลำดับนั้นไซยาเน่คือที่ 3 และนานะคือที่ 1 ของคนที่แก่ที่สุด ไซยาเน่เป็นกัปตันและเชื่อใจนานะมากอย่างรองกัปตัน ที่คอยสนับสนุนและดึงทุกคนไว้ด้วยกัน ในเดือนตุลาคมปี 2014 อากิโมโตะ ยาสุชิ ก็ได้โพสต์ไว้ว่า เขาได้แต่งเพลงให้กับซายะนานะ โดยเพลงโทโมดาจินี้ก็ได้แสดงครั้งแรกในไลฟ์วันที่ 3 ของการครบรอบ 4 ปี NMB48 ซึ่งก่อนหน้าวันนั้น 1 วัน ยามาดะนานะก็ได้ประกาศจบการศึกษาจาก NMB48 อีกด้วย เสียงหวานๆของนานะและเสียงเท่ๆอันไพเราะของไซยาเน่ เสียงทั้งสองคนที่แตกต่างกัน คำร้องเริ่มที่นานะและต่อด้วยไซยาเน่ทำให้ผู้ฟังฟังเพลงนี้แล้ว รู้สึกได้เหมือนเพื่อนที่กำลังคุยกัน เนื้อเพลงของเพลงโทโมดาจิที่แปลว่าเพื่อนนั้น บรรยายถึงมิตรภาพระหว่างผู้หญิงสองคนที่มีความเหมือนกัน ตั้งแต่รู้จักกัน เริ่มคุยกัน ทั้งสองคนนั้นเข้าใจกันและกันเป็นอย่างดี เพราะมีเธอฉันจึงเผชิญกับความฝันได้ แม้จะเจอความทุกข์ เพราะมีเธอฉันจึงได้เป็นตัวของตัวเองในทุกวันนี้ เพราะทั้งสองคนนั้นเหมือนกันจึงเดินหน้าไปด้วยกันได้ ด้วยเพลงนี้ที่ว่าด้วยความสัมพันธ์ของเพื่อนที่ลึกซึ้ง จึงทำให้ member หลายคู่ที่นำเพลงนี้ไปร้องไม่แพ้กับเพลงโอโมอิเดโนะโฮโตนโดะเลย อย่าง stage จบการศึกษาของอันนินที่รีนะได้บินไปร่วมด้วยนั้น อันนินก็ได้ร้องเพลงนี้กับเรนาจิ อีกอย่างนั้นเพลงนี้เคยแสดงด้วยจำนวน member 4 คนด้วยเช่นกัน ในคอนเสิร์ตจบการศึกษาของไซยาเน่ ซึ่งสำหรับ member ที่ร้องเพลงนี้ของ CGM48 อย่าง Fortune และ Angel เชื่อว่าคนที่รู้จัก CGM แบบผิวเผินเอง ก็น่าจะรู้ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนี้ Fortune นั้นเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย นอกจาก Fortune และ Angel จะสนิทกันมากแล้ว ทั้งสองคนนั้นยังมีความสามารถในการร้องเพลงอีกด้วย ซึ่งผมก็เชื่อว่าเพลงนี้ออกมาดีและการันตีน้ำตาแน่นอน เห็นแบบนี้แล้วก็อยากเห็นเพลงยูนิตแนวเพื่อนมาแปลอีกเหมือนกัน